คอยพบกับเรื่องจริงที่ทุกคนพิสูจน์ได้ ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่บึงโขงหลงที่นี่ Centralchannel
ถ้าคุณคิดว่า คุณมีอารมณ์ขัน มีเสียงหัวเราะในหัวใจ และต้องการสร้างความสุขให้กับโลกใบนี้ Centralchannel เปิดโอกาสให้คุณแล้ว เราต้องการตลกหน้าใหม่ ที่มีสไตล์ไม่เหมือนใคร ไม่เกี่ยงเพศวัย ถ้าคุณสามารถสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมได้ เราต้องการคุณ สนใจติดต่อ Centralchannel เดี๋ยวนี้ที่ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ สี่ สอง เจ็ด ให้ไว ให้ไว อย่าช้าเชียว